กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะผมวันนี้อยู่ผมมิสกอนจีซ่านะฮะวันนี้ก็อยู่กับรายการ เอ็ม ซี พี Master Gaming นะผมวันนี้อยู่เกม Honkai Star Rail นะผมโอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มตัวละครตัวใหม่เลยนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อ่า จะเป็น ตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ นะครับผมโอเคนะผมอ่าเดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันเลยนะครับผม เราจะสุ่ม part หนึ่งก่อนนะครับผม อ่ามาดูกันจะได้ไหมฮะ อ่ายังเกลืออยู่นะผมช็อตนี้ โอเคนะฮะรู้เรื่องเกลือมาก ครับผมอ่าดูรายละเอียดการสุ่มกันนะฮะ ตอนนี้นี่เรารู้สึกว่าเราน่าจะมีเทคอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอก เทคนิคการสุ่มนะครับผม เราสุ่มแล้วใช่ไหม อ่าสมมุติว่าเราสุ่มแล้วใบหนึ่งนะครับเราออกก่อน นะครับเราออกเสร็จปุ๊บเราก็กดเข้าไปสุ่มใหม่ นะครับให้นับหนึ่งวิหนึ่ง หนึ่งวิอ่ะหนึ่งใช่ไหมแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งไปที่หนึ่งนะครับ โอเค ยังไม่ได้ใช่ไหม อ่ารอบนี้ยังไม่ได้ฮะรอบนี้ได้แค่สี่ใช่ไหมก็เหมือนเดิมออกก่อนนะครับแล้วก็กด ครั้งหนึ่ง นับสองวินะครับผมหนึ่ง สองกดเลยนะครับ ใบเดียว อ่ามาดูกันนะครับผม อ่ายังเกลืออยู่นะครับยังเกลืออยู่ เกลืออยู่นะฮะ อ่าทีนี้อ่าเหมือนเดิมนะครับผมออกแล้วก็ แล้วก็เข้าใหม่นะครับผม แล้วก็นับอีกสามวิหนึ่งสองสามนะครับกดเลย ดูกัน ยังเกลือนะครับผม โอเค ยังเกลือยังเกลือนะฮะ ทีนี้เราจะออกสองครั้งนะครับผมอ่า โอเคนะครับเราสุ่มไปแล้วสี่ใบนะครับเข้าครั้งหนึ่งก่อน สามสุ่มไปแล้วสามนะครับ หนึ่ง สองนะครับออก แล้วก็ หนึ่งสองกดเลยนะครับ โอเคทีนี้ต้องได้แล้ว เออยังเกลือครับผมไม่เป็นไร สุ่มไปแล้วประมาณห้าใบได้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะนับห้าวิเลยนะครับผม สามรอบนะฮะหนึ่งสองออกครั้งหนึ่ง เข้าใหม่ หนึ่งสอง โอเค มา หนึ่งโอเคทีนี้แหละเปิดดูได้ไหม โอ้ยังเกลือนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ เกลือไม่เป็นไรโอกาสหน้าเรายังมีนะครับผม ทีนี้ เราก็จะไปซื้อ ของก่อนนะครับผมอ่าจริงรวยมากเลยนะ รวยมากนะครับผม อ่าเรารวยเรารวยเรารวยเราไม่กลัวฮะเรารวยมาก เรามีอีกห้าใบนะครับผม อ่าเรามีอีกห้าใบ อันนี้ก็ไปถึงนะรู้สึกว่า อ่าได้ได้อีกอันหนึ่งนะครับผม มาดูกันต่อเลยนะใช้สูตรเดิมนะครับผม ทีนี้เรานับไปครั้งละสามนะครับผมแต่สองรอบหนึ่งสองสามออกนะครับ ทีหนึ่ง หนึ่งสองสามกดเลยนะครับ ทีนี้ต้องได้แล้ว โอ้ยังเกลืออีกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบนี้ต้องได้แน่นอนนะครับผม แล้วก็ออกนะครับผม ทีนี้ มาดูกัน หนึ่งสอง นะครับ สามรอบนะครับผม แล้วก็ หนึ่งสองอ่า นะครับผมสเต็ปเชิงนะครับผม หนึ่งสองสาม โอเคกดเลย ทีนี้ต้องได้แล้ว โอ้ ยังไม่ได้นะครับผม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมใจเย็นนะครับผม แต้มหนึ่ง รอบสุดท้ายเราจะเก็บสิบนะครับผมหนึ่ง สอง สามนะครับเหมือนเดิม ออก ทีนี้สี่รอบเลยครับหนึ่งสองสาม ออก หนึ่งสองสามนะครับ อ่าครั้งท้าย หนึ่ง สองสามโอเคกดอีก ทีนี้ต้องได้ อ่า ยังเกลืออยู่นะผมรอบนี้เราหนึ่ง ครั้งเดียวพอ ยังเกลืออยู่นะผม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะผม เกลือได้เกลือไปนะฮะแต่รอบหน้าจะไม่เกลือแล้ว อ่าทีนี้เอาใหม่นะฮะ สองรอบพอหนึ่งสองสามสี่โอเคออก หนึ่งสองสามสี่กดเลย ต้องได้แล้วรอบนี้ โอ้รอบนี้ได้จริงๆด้วยโอเคมาดูกันนะครับ อ่าห้าดาว ฉันต้องได้ ได้ไหม โอ้โห เปิดมา เป็นไงล่ะ <laughs> เขาเรียกว่าเทคนิคนะครับผมเทคนิคในการ ในการสุ่มนะครับในการสุ่มตัวละครนะครับผมให้ได้ห้าดาว <laughs> เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคช่ำชองนะแต่เรา เราก็ stack นะครับ stack ไว้นะครับ เขาเรียกว่า นะครับเปิดแล้วรอจังหวะแล้วก็เปิดอีก <laughs> ให้มันได้นะครับผมโอเคนะผมเราก็ได้แล้วนะฮะ ตัวใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ที่มาใหม่เลยนะครับเนี่ย อ่า <laughs> ยี่สิบ part ก็ <laughs> ยี่สิบ part ก็สุ่มได้นะครับผม อันนี้คือเทคนิคนะครับผม เทคนิค ใครเอาไปลองใช้ก็ลองได้นะครับผม อ่า เซต อ่า อันนี้ก็ แนะนำก็ให้ใส่ของทำลายล้างไปนะครับ หรือจะเอาอันนี้ก็ได้นะครับ วางซ้อนทำลายล้าง ถ้าไม่เคผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นและสร้าง damage แก่ตัวหมายติดสนามเผาไหม้นะครับ แต่ถ้าเลือกได้ก็อยากจะลอง อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะดีนะครับ อ่า อันนี้นะฮะ อันนี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเซตอันนี้แล้วกันนะครับ สวมใส่ นะครับ อ่า ส่วนเซตแนะนำก็นะครับผม แล้วแต่นะครับ แต่นี้ไม่ได้จัดนะ รีไวท์ยังไม่ได้จัดนะครับ ลองดู อ่า แล้วก็เลือกได้นะครับผม อันนี้ก็อัพ นะครับ โอเคนะผม เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูความสามารถนะผม เดี๋ยวจะให้ดูความสามารถ ของตัวเขานะครับ อันนี้รับก่อน รับนะครับผม ให้ดูความสามารถเลยนะครับ ตัวหนึ่งนะ อ่า เอาใหม่ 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 อ่า ให้ความสามารถนะผม ทดลอง ให้ดูความสามารถนะครับผม ว่ามันทำอะไรได้นะครับ แต่ตัวนี้ดีนะ <laughs> ตัวนี้ดีนะฮะ ดีดีดี โอเค อันนี้ทำลายล้างนะครับผม โอเค อ่ะ ตัวนี้ดีนะฮะ ดีดี ผมแนะนำให้เปิดนะ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ได้เปิดเลย
行こう、
เปิด
ケンちゃん。
เปิดเลย นี่ มาดูกันเลยนะครับผม มีความสามารถด้วยนะครับผม การโจมตีปกตินะครับผมก็คือสร้าง damage กายภาพเล็กน้อยแก่นะครับ เอ่อ ฝ่ายศัตรูหนึ่งตัวนะครับผม ส่วน skill การต่อสู้นะครับผมก็คือฟื้นฟู เอช พี และสร้าง damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ รวมถึงตัวที่อยู่ใกล้เคียงกับเป้าหมายด้วยนะครับผม ตัวที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะโดน damage ด้วยนะครับ ส่วนท่าไม้ตายก็คือเข้าสู่สถานะนะครับปัดป้องและยั่วศัตรูทั้งหมดระหว่างนั้นหลังจากที่ถูกโจมตีนะครับผมจะเกิดการตอบโต้ทันทีที่ทรงพลังนะฮะซึ่งจะสร้าง damage กายภาพแก่ผู้นะครับผู้โจมตีนะครับ และตัวที่อยู่นะครับใกล้เคียงเป้าหมายดังกล่าวด้วยนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะสร้าง damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับโดยจะทำการฟันทั้งหมดหกครั้งนะครับเหมือนกับเหมือนกับว่าใช้ passive นะครับเพื่อเก็บ stack ครบหกทั้งนี้หากไม่เกิดการตอบโต้กลับนะครับขณะในเอ่อ ขณะอยู่ในสถานะปัดป้องพอ สถานะปัดป้องสิ้นสุดลงจะสร้างกายภาพนะครับ damage กายภาพแก่ศัตรูเป้าหมายนะครับที่อยู่ใกล้เคียงดังกล่าวด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน passive ก็คือเมื่อ Yunli นะครับถูกศัตรูเป้าหมายโจมตีจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมและปล่อยการตอบโต้ใส่ผู้โจมตี เอ่อและเป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงนั้นด้วยนั่นเองนะครับก็คือเมื่อเขาถูกโจมตีมาเขาก็จะใช้ skill ติดตัวนะครับผมก็คือสวนกลับเข้าไปนั่นเองนะครับส่วนเทคนิคพิเศษก็คือว่าทำให้ตัวเองนะครับได้รับเอฟเฟกต์ ต้านรับเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ด้วยการโจมตีศัตรูและการถูกโจมตีในระหว่างนั้นแล้วจะปล่อยนะครับ Inter Interior Call นะผมใส่ศัตรูหนึ่งตัวแบบสุ่มทันทีนะฮะเหมือนกับว่าสุ่มโจมตีนั่นเองนะครับ
大地を
อันนี้ก็เปิดแล้วนะครับผม เป็นท่า stack ที่ดีนะฮะ
困りました。
โอเค เดี๋ยวจะปั๊ม rate ให้
諸悪退散。
โจมตีนะครับผมเพิ่ม damage ไป skill เลย อ่าศัตรูจัดไปนะครับ
ヨーダンする。
เป็นตัวที่ดีมากนะครับผมถือว่าดี ไปกิน ดีมากดีมากนะครับผม
悪い子ね。おやすみ。
กินฟรีหนึ่งตัว
客をもてなさないと。天の珍奇をもって鼓舞を一心同期。
ถ้าให้ก็ต้องให้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีนะครับผมฟื้นฟูพลังงานที่ให้เพื่อนในทีมเราได้ถ้าไม่ตายนะครับ แต่เมื่อโดนโจมตีตอบโต้สวนกลับนะครับผมดีมากเลยนะครับผม ถ้าไม่ตายได้อีก เพิ่ม เอ ที เค ให้เขาด้วย
諸悪退散。バッケン
นี่แรงจัดเลย
お礼儀よ。
ใส่เดี๋ยวเราค่อยฮิวให้เขาแล้วกัน
お注射の時間よ。
นี่ สวยเล่นดี
ありがとう。大地を
ไปกินเป็นไงโหดจัดฮะโหดสัสโหดสัส นี่
勝負を決めるのは悲惨。和をもって尊しとなす。はっ。
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะ ตอบโต้นะผมเมื่อถูกโจมตีจะตอบโต้ได้นั่นเอง ดีมากเลยนะฮะตัวนี้ passive ก็ดีมากนะครับเทคนิค skill ติดตัวก็ดีด้วยนะครับใช้ได้ นะครับ อ่าก็รับรางวัลเลยนะครับโอเคนะครับผม ก็ใช้ได้นะครับผม อ่าเป็นตัวดีมากนะครับผม อ่า ก็ตัวนี้ก็กลับมารีแล้วนะฮะ <laughs> ตัวนี้ก็กลับมารีแล้วนะครับผมอ่าแต่ผมมีตัวฮิวเยอะแล้วนะครับผมจะไม่เปิดเพิ่มนั่นเอง นะครับผม อ่าส่วนนี้เราก็ไปรับ จากที่เขารีมานานนะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้ นะครับผม โอเค ก็รับได้นะครับผมอันนี้เราก็เก็บ ส่วนตัวแมปตัวอะไรก็เข้าไปได้นะครับผมอันนี้ก็มีพวกเฟสใหม่ด้วย นะครับผมก็รับไปนะครับ อ่าโอเครับไป รับไปนะครับเงื่อนไขก็ได้ อันนี้ก็ได้อีกร้อยเพชรนั่นเอง แต่ต้องถึงนะครับผมถึงยอดถึงจะได้นั่นเอง ถ้าได้ถึงถ้าได้ครบมันก็จะได้นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ครบเนาะต้องเก็บอีกนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ set up อ่าหรือจะไปเล่นเก็บ light cone จาก simulator ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเคนะผมจะจัดทีมแนวแบบไหนก็ได้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ถ้าจะให้เล่นเซตทำลายล้างนะครับ ทำลายล้างนะครับ ถ้าจะให้จัดนะครับผมก็ของทีมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามานะครับทำลายล้างตัวนี้เอาออกไปแท้งนะครับ อ่า เอาเป็นปัญญาก็ได้นะครับผม อ่า อ่าเซตนี้ก็ได้ เอาเซตนี้ก็ได้นะผมลบล้างทำลายล้างปัญญาอนุรักษ์นะครับผมเซตนี้ก็ ดีนะก็ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่าหรือจะเอาเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับผม ล่าสังหารทำลายล้างนะครับปัญญานะครับอย่างนี้ก็ถือว่า work นะ <laughs> อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอ่ะเซตนี้ก็ได้นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับผม ครับผมตัว skin ของเธอก็น่าจะ มีอะไรโดดเด่นนะ อ่าเปิดใช้งานนะครับผมเปิดใช้งาน โอเค อ่า นะครับผม อ่าตัวจิ๋วแต่น่ารักนะฮะ <laughs> ตัวจิ๋วแต่น่ารักนะครับผมอ่าถือว่าใช้ได้
設計式。
อ่า โอเคถือว่าดีนะครับผม อ่านะครับ
宿泊。
ก็เดี๋ยวขอไปดูก่อนมันอัปเดตใหม่มันน่าจะมี อะไรใหม่ๆมานะครับ เอ่อเข้าไปที่แผนที่โลก เข้าไปที่นี่เลยนะครับผม อ่าเราจะไปดูกันว่าเอ่อโลก simulator เขามีอัปเดตอะไรมาใหม่นะครับผม โอเคไปดูกันต่อเลย อ่า อ่ามีมีมีโลกเก้าอยู่นะครับผม อันนี้ก็เก็บแต้มได้เนี่ย อันเนี้ยนะครับผมผมเคยบอกไปแล้วนะครับมันสามารถเก็บ นะครับผมเก็บเพื่อเอ่อเพื่อครบสะสมเออเมื่อเก็บตัวเนี้ยเพื่อทำการสะสมเพื่อซื้อไลโคน ของ ในตัวนี้ได้นะผมอ่า เพื่อซื้อ light cone นี้ได้สังเกตไหมฮะ บัตรอันเนี้ยนะครับเห็นไหมฮะบัตร นะอันนี้ใช้แปดอันนะอย่างที่บอกไปบัตรสีทองเนี่ยนะฮะ เก็บให้ครบแปดนะฮะจะซื้อ light cone ได้ ครับเก็บการเก็บนี่คือถ้าซื้อจริงๆถ้าซื้อเนี่ยนะครับซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับเสริมหรือ เสริม rate นะครับเสริม rank เสริมเวลนะครับเสริม rate หรือเสริม rank ให้กับตัว light cone พวกเนี้ย อันนี้ก็อันอันนี้ก็ซื้อสองอันนะครับผมใช้เนี้ยสองอัน ก็จะได้อันนึงแล้วก็จะเสริม rate ได้ระดับหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มระดับ นะครับ อ่าเพิ่มระดับนะครับผมจริงๆมันตันแค่สี่มันตันแค่สี่นะอันนี้ นะครับ ตันแค่สี่นะครับทีนี้เก็บได้หนึ่งนะ ก็คือเราก็ไปเล่นเก็บนะครับ เล่นเก็บจากด่าน simulator เมื่อเราสะสมแต้มครบถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แต้มเนี่ยเราก็จะได้อันนี้มานั่นเองนะครับ เราต้องเก็บให้ได้ถึงแปดถึงจะซื้อ light cone ได้ส่วนจะอัพ rate หรือปั๊มเลเวลหรือปั๊ม ระดับของตัว light cone เนี่ยก็ ใช้อันนี้สองอันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปก็ใช้อันนี้ นะครับผม อันนี้สามารถปั๊มระดับ ให้ตัว light cone เนี่ยมันมันสูงขึ้นได้นั่นเอง นะครับอย่างของตัวผมที่ผมเล่นนะครับ ยกตัวอย่างของตัว อาจารย์นะครับผมที่เล่นเก็บจาก simulator มา ตอนนี้ผมอยู่ระดับผมไประดับสี่แล้วนะครับผม อ่าวางซ้อน อ่าตอนนี้ผมไประดับสี่แล้วนะครับผมตัวอาจารย์ อ่า นะผมก็วางซ้อนก็นะครับผม มันคันแค่ขั้นห้านะครับผมอันนี้เป็นระดับสี่แล้วนะครับก็ใช้ไอ้อันนั้นที่ผมบอกนะครับผมใช้ ตัวเนี้ยนะครับผม นะฮะใช้ไอ้อันนี้ ใช้อันเนี้ยนะผม อัพเพิ่มระดับได้นั่นเองนะครับแต่เก็บสองนะครับผม โอเคนะครับผมโลกก็ยังเหมือนเดิมครับมีอยู่โลกเก้าเหมือนเดิมนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมบอกนะผมส่วนว่า เสริมพลังนะผมถ้าในกรณีที่เสริมพลังหมดเนี่ยนะครับคุณเห็นไหมครับตรงเนี้ย นะครับผมเรากดนะครับ แล้วเราก็จะเลือก อันนี้ได้นะครับผมกดใช้นี้ปุ๊บมันก็จะเสริมได้นะครับผมเสริมทีละสองแต้มนะครับผมอ่าเสริมทีละสองแต้ม นะครับอ่าส่วนการผสมนี่ผมก็บอกไปแล้วนะครับ การผสมก็ เอ่อ การผสมก็สามารถผสมได้นะครับผม อ่าสามารถผสมได้ตามปกตินะครับ อ่าเข้าไปที่นี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่การผสมนะครับ อ่าก็สามารถผสมได้นะครับ โดยการผสมเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับผม สามารถที่จะเพิ่มแต้มได้นะครับ การเสริมพลัง ซึ่งเราจะใช้อันนี้ นะครับผม อันนี้นะครับ หนึ่งอ่าอันนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็อันนี้หนึ่งอัน นะครับผมเซตนะครับสองอันนี้ผสมกันนะครับ ก็จะได้นี้หนึ่งอันนั่นเอง นะครับผมอ่าแต่ผมจะผสมไปประมาณสักสิบอันนะครับผมสิบอัน อ่าสิบอันนะครับ อ่าอันนี้ก็เก็บได้จากการที่เราไปเล่นภารกิจนะครับผมหรือตบมอนได้นะครับผมอ่าเก็บจากการเล่นภารกิจนะครับผมทำ quest ทำอะไรนะครับก็จะได้มาเหมือนกัน โอเค ก็เดี๋ยวผมไปเก็บนี่ก่อน <laughs> นะครับผมแล้วทั้งหมดเลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็อันนี้ได้นะครับผมผสมนะครับอ่าหรือจะเก็บจากอันนี้ก็ได้นะครับผม เก็บจากเอ่อเก็บจากอันนี้มาก็ได้นะครับ อ่าเก็บจากอันเนี้ยสมมุติว่า เราเพิ่มตัวนี้ไปนะครับผมแล้วก็ขอยืนยันปุ๊บเมื่อมันครบยี่สิบชั่วโมงใช่ไหม เมื่อมันครบยี่สิบชั่วโมงปุ๊บ เราก็จะได้อันนี้มานะครับ ได้อันนี้มานั่นเองนะครับ อ่าเป็นต้นนะครับผม อ่าโดยเอาตัวนี้ค้างไว้เหมือนกับในกรณีนี้นะครับผมในกรณีที่ตัวเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ ผมกรณีนี้เรียกคืนก่อน อ่า อ่าเราจะเอาอันนี้นะครับ กดได้ แล้วก็เลือกนี้นี้นะครับผมอ่าแล้วก็ขอยืนยัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอให้ถึงประมาณ สิบเก้าชั่วโมงนะครับผมพอผ่านไปสิบเก้าชั่วโมงเราก็จะได้อันนี้ แล้วนะครับ อ่า แต่ถ้าเราวางตรงตามเงื่อนไขของมันเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มเติมนะครับผม นะครับมันก็จะได้เพิ่มเติม อีกสิบนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้านะครับถ้าเราวางตามเงื่อนไขอย่างเช่น ตามเงื่อนไขไงพี่ก็อย่างนี้นะครับผม เอ่อเห็นสีเขียวไหมครับผมเนี่ยถ้าเราวางตามเงื่อนไขก็คือที่มันจะมีสีเขียวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็จะเข้า แต่ถ้าในกรณีที่มันไม่มีสีเขียวเนี่ยนะครับในกรณีเนี้ย มันไม่มีสีเขียวใช่ไหมมันมีแต่สีดำแบบไม่มีไม่มีสีเขียวเนี่ย อันเนี้ยถ้าเราวางไปเราก็จะได้แค่รางวัลพื้นฐานคือสิบห้าอันแล้วก็อันนี้อีกสิบห้าอันนะครับ สังเกตดูนะฮะถ้าเราแบบไม่มีสีเขียวเนี้ยไม่มีเขียวเนี้ยแล้วเราวางไปอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมไม่มีสีเขียวเลย นะครับ เราวางไปอย่างนี้ได้แค่พื้นฐาน แต่ถ้าในกรณีมีสีเขียวอย่างนี้นะครับสังเกตดูนะฮะ เราจะได้ทั้งรางวัลพื้นฐานกับแล้วก็รางวัลเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่ามันต้องรอให้ครบนะครับมันถึงจะมันต้องต้องรอให้ครบยี่สิบชั่วโมงถึงจะได้นะครับผม อย่างที่บอกไปเนาะ โอเคนะครับก็ได้นี้มาแล้วก็เอาไปผสมซื้ออันนั้นได้นั่นเองนะครับโอเค นะครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคแป๊บนึง นะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็ขอลาตัวคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ